ค่อยๆเล่นต่อไป เออเออ <laughs> ฟุกชิบหาย เฮ้ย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 มึงมึงไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละเดี๋ยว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  โอ้โหแม่งบินเลยเฮ้ยเบาเนี่ยจะมาเล่นเจ้าปืนตัวนี้นะครับซึ่งมีอยู่ในคลังมานานแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆยังไม่เคยเลยผมยังไม่เคยเล่นเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ขอสักหนึ่งคลิปละกัน นะครับได้เวลามาดูTAPLAYGAME ยิงกำแพงอีกแล้วนะครับเวลาจับปืนกลทีไรยิงกำแพงหนักมากทุกทีนะครับส่วนหน้ากากที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นหน้ากาก บี พี จี เอ็น นะครับซึ่งเอาจริงๆจะใช้หน้ากากไหนก็ได้นะแต่อันนี้ผมใช้ตามใจตัวเองอะ <laughs> ใช้ตามใจตัวเองครับส่วนฉายาจะเล่นเป็นฉายาอะไรดีวะ ผมคิดแล้วคิดอีกนะครับคิดแล้วคิดอีกไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นฉายาอะไรดีเอาเป็นว่าผมขอเป็นฉายาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะขอลองหน่อย โอ้ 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 โอ้โหโหโห ยิงแรงจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อันนี้ผมคลิกย้ำๆเอานะ ผมอ่ะผมว่ามันอาจจะต้องใส่คุมก็ได้นะผมรู้สึกว่ามันดีดขึ้นได้หน่อยอ่ะ โอ้ ได้อยู่ เอา โอ้ยมุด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 ก่อนมุดก่อน มุดก่อนโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มา เล่นสิ ค่อยๆเล่นสิไหนมีศัตรูเหรอใจเย็น เฮ้ย ยิงไม่โดน เออโดนละ เออหัวกูอีกละปัง มาสิค่อยๆเล่น ยิงมาเลยยิงไปเออนั่นแหละโอ้ ใจเย็นลูกซองอ่ะใจเย็น ลองใส่ฉายาลั่นดู ลั่นอีกแหละ ผมว่าน่าจะใช้ฉายาคุมหรือเปล่าวะ เนี่ย มันยิงนิ่งอยู่นะเอาทำเป็นเล่นไปนะครับ นิ่งอยู่นะ หัว ต้องมันแม่นว่ะ โอ้ my god ตัวสุดท้ายทำไมไม่มีใครปิดสักทีปิดไปเลยเดี๋ยวปิดเองเนี่ยพระเอกปิดเองก็จะเอ้าไม่กด spacebar ทำไมจะดู replay จะดูความหล่อเหลาที่แบบปิดศัตรูตัวสุดท้าย มามาลองลั่นดูก่อนลองเล่นฉายาลั่นดูดิมันน่าจะ work อ่ะอาจจะ work ก็ได้นะครับมามามาแก๊สไปอืม อ๋อยิงระยะไกลนะครับลองหวดนั่งระยะไกลนั่นแหละน่าจะโอเคที่สุดแล้ว สวัสดีครับเอามาแล้ว ดีดเอาเรื่องเลยผมว่าต้องเล่นฉายาคุมว่ะ จริง ดีดเอาเรื่องเลย ต้องเล่นฉายาคุมปะ หัวอีกแล้ว อุ้ยกดเป้า กดเมาส์ลงนี่คือแบบ แบบโดนหัวง่ายเลยอ่ะแบบเปาะเปาะเลยอ่ะ โห เองค่อยๆเล่นมา ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
Chain stopper.
มาค่อยๆเล่นต่อไป เออเออ <laughs> ฟุกชิบหาย <laughs> ฟุกจัดอะโคตรฟุกเลย <laughs> เอออ่ะค่อยๆเล่นไป หัวหัวอีกแล้ว เออ ตัด assist เออ เรียบร้อย headshot อะ headshot ได้ไหมเราอะโอ้โหไม่ headshot อย่างนั้นเลย ใส่กระสุนครับเลือดร้อยสี่สิบสองวะเนี่ย item ผมยังไม่หมดเลย <laughs> เพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกตตาที่แล้วเลือดร้อยสี่สิบสองว่ะเพิ่งสังเกตนะเนี่ย item ผมยังไม่หมดอีกเลย เฮ้ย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 มึงไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละเดี๋ยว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  เฮ้ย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 ยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งบินเลยเฮ้ยเบาได้เบา เฮ้ย <laughs> มนุษย์อวกาศ บินได้ โอ้ แหม ใจเย็นดิเองนึกว่าเป็น ซูเปอร์แมนหรือเปล่าเนี่ยอ้าวออกว่ะเอาว่ะโปบินว่ะโปออกห้องไปแล้วว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเกมทำงานดีปะเนี่ยโอ้โห แบบว่าไงมีโปรปุ๊บแบนปั๊บอะไรเงี้ยเออแต่กูมันน่าน่าจะมีตั้งนานแล้วแหละมันน่าจะเล่นตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> เอ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้ จี เอ็ม นี่ไม่ธรรมดา นะฮะไม่ธรรมดาจริงโอ้โหเอาว่ะ เจอโปรว่ะ เอาว่ะ โอ้บินได้ด้วยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ แม่งกลับมาอีกครั้งแต่ก่อนนี่แม่งยิ่งกว่านี้อีกโปร แต่ก่อนนี่แม่งทะลุบ้าง บินบ้าง ล็อกหัวบ้างโอ้โหสารพัด ใช่ไหมใครที่เล่น PB มานานโอ้โหแม่งต้องรู้ว่าโปรนี่แม่งสารพัดจริงๆแม่งมีหลายแบบหลายฟังก์ชันเหลือเกิน มันกวนตีนอย่างวะ โอเคผมว่าผมจะลองเป็นชายาคุมแล้วกันนะครับก็อาจจะเล่นขัดใจคนดูหลายๆคนเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นปืนกลไม่เก่งอะแต่ก็อยากจะทำคลิปแบบว่าเล่นปืนกลบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ถนัดลูกซองแล้วก็ปืนลูกซองเนี่ยจะเป็นหลักๆนะครับก็กลัวจะเบื่อกัน หวังว่าไม่มีโปรนะครับห้องนี้ ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นระเบิดอยู่ไม่นาน ขวาวิ่งไปได้ ไหนศัตรูวะเฮ้ยโอ้โหแม่งควัน มองไม่เห็น เฮ้ยใครบังใครบังโอ้โหบังทำไมอะพี่หัวโมฮอคนี่นี่นี่หัวแตกหัวแตกไปอะเฮียหัวแตกไป นะพี่หัวโมฮอคสวัสดีครับหัวดีว่ะ แรกแรกใจเย็นๆเอ้ยยิงยิงตัวแรกใจเย็นๆมันอาจจะลูกฟุกก็ได้นะครับเราอาจจะยิงแบบเราอาจจะฟุกนะครับ อุ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้ากากเด้ง เอ้ยเอาว่ะ ทีมเราก็โหดเหมือนกันเนี่ยอืม นั่นแหละผมว่าน่าจะต้องใช้ฉายาพวกคุณฉายาคุณคุณที่สุด ได้ได้ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป ทำไมหรอทำไมหรอโอ้โหอัดแต่ตัวนะครับอัดตัวยับบอกเลยว่าอัดตัวยับอัดตัวยับเลยอ่ะจ้าเฮ้ยสวัสดีครับโอเคยิงไม่โดนนะครับ ยิงไม่โดนว่ะ เนี่ยอัดแต่ตัวครับอัดตัวยับเข้าใจว่าอัดตัวยับ มีฟอฟันด้วยอัดตัวยับนะครับฟันหนูของเรานี่ต้อง แหลมออกมานะครับเวลาพูด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่อยดิหน่อยดิเป็นไงแล้วไม่ได้แดกหรอกเนี่ย หน่อยดิ ไอ้เจ้าบ้า นี่เนี่ย สุดยอดอะทำดีเอ้ยเฮ้ยอย่าเล็งนานอย่าเล็งนานอย่าเล็งนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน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 โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหอัดตัวยับเลยอะตอนนี้ผมอะ จะใส่ลั่นรู้สึกว่าแม่งลั่นโดนหัวดีมากเลยนะความรู้สึกผมอะ หรือมันเป็นที่ด่านด้วยแบบ ยังไงด่านนี้มันก็เป็นด่านที่แบบค่อนข้างที่จะ บอกว่าเรียบก็ยังไงอยู่โอ้โหมีคนทักทายอ๋อ ครับต่อไปก่อนครับ <laughs> ครับ โอ้แม่งยิงกูเลย ดีครับที่ห้องนี้ไม่มีโปรนะครับถ้าห้องเมื่อกี้เอ้ยถ้าเป็นเหมือนห้องเมื่อกี้นะ แม่งบินเลยมึงทำได้ยังไงจิตใจมึงทำด้วยอะไรฮะมึงบินต่อหน้ากูอะฮะมึงบินต่อหน้ากูอะถ้าใจกูวายขึ้นมากูทำยังไง ระเบิดไปเนี่ย เดี๋ยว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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับล่วงไปอ่ะเออได้ระเบิดด้วยอ่ะ สวัสดีครับโอ้ยเล่นลูกซองอย่างนั้นเหรอเล่นเล่นลูกซองต่อหน้าฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอเอ้ยอย่าอย่าเออ ปาระเบิดทำไมอ่ะโอ้ โอ้โหนั่งรอเลยเฮ้ยลูกพี่กูนะแม่งเล็งรอเลยเออ ยอด เล็งรอเลยนะ เล็งรอฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ ค่อยๆเดินไปเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ โอเคหมดแล้วนะ ระเบิดไป นะครับระเบิดแก๊สไปด้วย วิ่งไปครับ จะโดนหวดมันเนี่ย สวยสวยสวยครับสวยโอ้โหชิบหายชิบหายกูตกใจ ตกใจจริงโอ้โหก็ว่ามันไปไหน อ้าวเกมจบซะแล้วนะครับโอ้โหก็ไม่เป็นไรนะครับเกมจบไม่เป็นไรนะครับก็เรายิงมาเยอะแล้วนะ ยิ <laughs> งมาเยอะแล้วแต่เมื่อกี้แม่งตกใจจริงโอ้โหแม่ง surprise motherfucker แม่งแม่งยืนแม่งโหแม่งรวมตัวกันเลยมันทำอะไรกันนะฮะมันจะฟิวชั่นกันหรือยังไงวะ ต่อเว้ยมาต่อเว้ยมาลองกันต่อเว้ยไหนเว้ยไหนศัตรูวะ หัวหัวแดนบอกเลยหัวแดนเฮ้ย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 เออเรียบร้อยอ่ะระเบิดไป โอ้ยเพื่อนระวัง โอ้โหว่าเพื่อนเรากูว่าแล้ว จัดการให้แล้วนะครับแก้แค้นให้แล้วมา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 เออเอาไปแดกเอาไปแดกไม่เป็นไรเลือดเลือดเราร้อยสี่สิบสองถ้าไม่โดนหัวก็อึดยูอึดยูโหถ้ามีเกาะเกาะเพิ่มด้วยนะ เจ๋งอยู่ผมว่ามันก็ได้อยู่อ่ะ อัดตัวยับอ่ะบอกเลยอัดตัวยับ อัดตัวยับเฮ้ยเอออย่าโยกเยอะอย่าโยกเยอะขอร้องอย่าโยกเยอะนะครับ ผมยิงไม่โดนครับไว้ เฮ้ย สะกิดเลย อะตูมตูมตูม เฮ้ยอยู่ข้างๆเว้ย เอ้ยอยู่ข้างๆเว้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบ โอ้โหเป็นไงหัวแตกเฮ้ยหมดยังวะ แล้วไป แล้วแล้วแล้วไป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  โอ้โหกูหัวทิ่มเลยสัตว์เอ้ย headshot อะไป โอ้โหเดี๋ยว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  ถอยเดี๋ยวเฮียยิงเองเดี๋ยวเฮียยิงเองโอ้โหเฮียยิงไม่โดนเลยยิงตั้งนานแม่งได้ตัวหนึ่ง แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเนี่ยลวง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  ปึ๊บ ชึบโอ้โหแม่งตัวกระพริบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน เจอกัน ระเบิดไป เอาไปอมไป อัดตัวเก่งมากกูเนี่ย <laughs> อัดตัวเก่งมาก โอ้ยโหหัวแตก ไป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 ต่อไปต่อไปต่อเพื่อนต่อเพื่อนเฮ้ยโอ้โห ถอยไปเดี๋ยวเราจัดการเองตรงเนี้ยนี่เอ้า ยิงอะไรกูเนี่ย นี่ปืนนี่ก็ได้อะ แต่โผ เผลอไม่ได้โผล่ไปไม่ได้นี่แม่งชอบจะยิงนะครับแม่งจ้องจะยิงนะครับ เนี่ยเรียบร้อย โอ้ตรงกระพริบอ่ะไม่กระพริบแล้ว แต่ก็ยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย เนี่ยเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยมึงโดนแฟดไม่พอโดนระเบิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเกมขอยิงก่อนที่ผายยิงไม่โดน <laughs> ชิบหายชิบ ชิบหายมันยิงไม่โดนโอ้ my god โอเคผมก็หยุดการยิงกำแพงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ยิงกำแพงมามากพอแล้วนะครับยิงกำแพงมาทั้งคลิปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm